คืบหน้าการดูแลลูกช้างป่าพลัดหลง ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว นางสาวทักษิณาจารุวัฒนานนท์ นายสัตวแพทย์ชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 10 อุดรธานี ตรวจสุขภาพลูกช้างป่าพลัดหลง จากการตรวจสอบสุขภาพลูกช้างป่าพลัดหลงพบว่า อุณหภูมิร่างกายอยู่ในเกณฑ์ปกติ กินนมน้อยลง อุจจาระ1ครั้ง มีลักษณะเหลว บาดแผลที่สะดือล้างทำความสะอาด ทายาฆ่าเชื้อ ลักษณะบาดแผลพบหนอง สำหรับแผลถลอกบริเวณหลังใบหู ล้างทำความสะอาดและทาเบตาดีนฆ่าเชื้อ พบตาซ้ายและขวามีอาการเนื้อเยื่อตาอักเสบ จึงเช็ดตาหยอดยาเช้ากลางวันเย็น นอกจากนี้ยังพบแผลร้อนในในริมฝีปากล่าง1จุด ได้ทาจินเชียนไวโอเลตและให้ดื่มน้ำมากขึ้นเป็นระยะ เจ้าหน้าที่ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตามตัวลูกช้างป่าเพื่อทำความสะอาด การนอนนอน3ครั้ง ครั้งละประมาณ 10-20 นาที สุขภาพทั่วไปลูกช้างป่ายังเล็กมาก สภาพร่างกายค่อนข้างอ่อนแอค่ะ ขอขอบคุณส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 10 อุดรธานี และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชด้วยค่ะ